ตอนนี้ถ้าถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับชายแดนไทยกัมพูชา น่าจะเป็นความพยายามของคนกลุ่มหนึ่ง น่าจะเรียกว่ากลุ่มชาตินิยมฝ่ายขวาก็ว่าได้ก็เป็นคนกลุ่มเดิมๆที่เคยสร้างประเด็นกับปัญหาไทยกัมพูชาตั้งแต่กรณีปราสาทพระวิหารนะครับพยายาม ที่จะหยิบยกประเด็นบางประเด็นที่อาจจะเป็นข้อขัดแย้งเป็นข้อพิพาทเดิมซึ่งมันเคยสงบนิ่งมาเป็นเวลานานด้วยปัญหาทางเทคนิคนะครับกรณีเหตุที่ปราสาทตาเมือนจริงๆตาเมือนเป็นกลุ่มปราสาทนะครับ ที่อยู่แถวแถวจังหวัดสุรินทร์ให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับแต่ว่ามันไม่ได้อยู่ในเขตจังหวัดสุรินทร์ 100% กลุ่มปราสาทนี่มี3หลังก็คือตาเมือนตาเมือนโต๊ดและก็ตาเมือนธมซึ่ง ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เราเรียกกันว่าเป็นสันปันน้ำสันปันน้ำก็คือแนวสันเขาซึ่งน้ำเวลาฝนตกมันจะไหลไปสองข้างนะครับแต่ว่า ซึ่งนั่นใช้เป็นเส้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งว่ากันมาตั้งแต่ สมัยฝรั่งเศสแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้มีการปักปันเขตให้ชัดเจนว่าตรงไหนยังไงกันแน่นะครับมันก็เลยกลายเป็นข้อพิพาท ประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยเคยมี บันทึกความเข้าใจในปี 2543 เพื่อจะสำรวจและจะทำหลักเขตแดนตลอดแนวนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่ามันมีปัญหาทางเทคนิคมากมายนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่คำว่าสันปันน้ำที่ว่ากันในหนังสือต่อท้ายอนุสัญญาเนี่ยมันคือพื้นที่ตรงไหนอะไรยังไงกันแน่นี่ยังไม่ชัดเจน 2 แผนที่ที่ทำขึ้นคือมาตราส่วน1:200,000เป็นแผนที่เก่าทำขึ้นตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสแล้วก็มาตราส่วนมันค่อนข้างจะหยาบ มันไม่สามารถถ่ายทอดลงบนภูมิประเทศจริงได้อย่างถูกต้องแม่นยำมากนักมันจึงทำให้พื้นที่นั้นน่ะกลายเป็นที่พิพาทกันอยู่นะครับข้อพิพาทเนี่ย เคยเกิดเหตุปะทะกันทางทหารในปี 2554 นะครับเดือนเมษาพฤษภาในช่วงต่อกันนะเพราะว่ามันเป็น เหตุความตึงเครียดต่อเนื่องมาจากกรณีปราสาทพระวิหาร มันก็ล่วงเลยมาถึงปราสาทตะเมือนนะครับแล้วก็ข้อตกลงในเวลานั้นเนี่ยก็คือให้ ทุกฝ่ายถอนออกจากพื้นที่นะครับเพื่อที่จะลดการเผชิญหน้ากันข้อตกลงนั้นมันก็อยู่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรมันก็ไม่เคยมีประเด็นนะครับจนกระทั่งว่า มี ทหารกัมพูชานายทหารนะครับพาสมาคมแม่บ้านขึ้นไปเยือนแถวนั้นแล้วก็ได้ทราบว่ามีการ ร้องเพลงกันแต่ในเพลงนี้ก็บางกระแสก็ว่าเป็นเพลงชาติบางกระแสก็เป็นเพลงปลุกใจแต่เพลงอะไรก็ตามแต่มันก็ไม่ควรเป็นประเด็นที่จะยกขึ้นมาแต่บังเอิญว่ามีคนเอาเรื่องนี้มาปล่อยในคลิปนะก็เกิดทหารไทยเนี่ยก็ไปบอกว่าให้เขาหยุดกิจกรรมนั้นเพราะว่าอาจจะกระทบกระเทือนต่อปัญหาเรื่องเขตแดนพรมแดนอะไรก็ตามแต่นะครับซึ่งก็เป็น เป็นเหตุอันไม่จำเป็นจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเรื่องนี้เฉพาะถ้ามองแค่เรื่องการร้องเพลงถ้าเกิดว่าไม่มีการพยายามที่จะทำเรื่องนี้ให้มันลุกลามขยายไปใหญ่โตถึงขั้นว่ามันจะเป็นความคิดแล้วก็มีการปล่อยข่าวลือกันมากมายว่าทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเตรียมเคลื่อนขบวนเคลื่อนกองทัพเข้ามาประชิดชายแดนไทยบ้างอะไรบ้างนะครับทีนี้ปัญหาก็เกิดขึ้นตรงที่ว่าการเข้าตรวจสอบพื้นที่และการระงับเหตุเนี่ยจริงๆแล้วก็มีการพูดคุยกันในพื้นที่ก่อนนั้น ตั้งแต่ว่ามีการปะทะกันคารมกันแล้วก็เราผู้ใหญ่ ผู้บัญชาการทหารและผู้ว่าราชการจังหวัดแถวนั้นก็คุยกันแล้วนะรัฐบาลก็โทรศัพท์คุยกันแล้วด้วยซ้ำไปมันก็ควรจะจบแต่ว่ามันก็ไม่จบนะเนื่องจากว่ามีคนอยากจะให้ มันเป็นประเด็นขึ้นมานะครับเรื่องนี้ก็ เลยกลายเป็นว่าพอมาถึงปัจจุบัน การประชุม GBC คือคณะกรรมการด้านทั่วไปด้านชายแดนซึ่งมีรัฐมนตรีกลาโหมเป็นประธาน เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยก็ตกลงก็คือกลับคืนสู่สถานะเดิมอย่าเผชิญหน้ากันก็ไม่มีอะไรนะครับในความหมายนั่นก็เป็นถ้อยคำที่ล้อกับ MOU ปี 43 โดยตรง MOU ปี 43 ปี 43 ข้อ 5 บอกว่าตราบเท่าที่การสำรวจและปักปันเขตแดนเนี่ยยังทำไม่เสร็จเรียบร้อยเนี่ยอย่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยอย่าเข้าไปกระทำกิจกรรมใด ซึ่งอาจจะทำให้สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อให้ทุกฝ่ายกลับคืนสู่ฐานะเดิมก็คืออย่าไปทำอะไรแถวนั้นให้มันเกิดสภาพความเปลี่ยนแปลงและเป็นอุปสรรคต่อการปักปันเขตแดนเนี่ยหรือก่อให้เกิดความตึงเครียดโดยไม่จำเป็นเนี่ย มันก็อยู่แค่นั้นนะครับแต่ว่าก็มีการขยายความไปมากมายว่านั่นเป็นการยอมกันหรืออาจจะยอมเสี่ยงต่อการเสียดินแดนซึ่งในความเห็นของผมมันไม่นำไปสู่ การเสียดินแดนอะไรซึ่งเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นของใครนะครับปราสาท ทั้ง3หลังนั่นนะเป็นของใครตรงไหนอย่างไรฝ่ายใดได้กี่หลังอันนี้ก็ยัง ไม่ชัดเจนเรายังไม่สามารถอ้างได้ว่าตาเมือนธมเป็นของไทยอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ